จะเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าจะไปเรียนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยเตรียมตัวยังไงดีนะคะ ถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมามาก ก็เป็นเน้นที่ผลการเรียนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเป็นตัวเสริมถัดมานะส่วนปริญญาโทเนี่ยค่ะน้องๆก็เริ่มมีเกรดจากปริญญาตรีใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดใครทำงานแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีเหมือนกับเป็น work experience เนี่ยมาทำให้ผลการเรียนของน้องๆเนี่ยมัน strong มากยิ่งขึ้น คือหมายความว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้เกรดที่ไม่ได้ดีมากนักจากตอนที่เรียนปริญญาตรีแต่ว่าประสบการณ์ทำงานเนี่ยแน่นปึกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทเนี่ยเขาจะต้อง require คะแนนภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ ซึ่ง TOEFL เนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษตัวที่เขารับกันทั้งโลกเลยนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะเรียนคณะอะไร ไม่ว่าจะเป็นสายศิลป์เป็นสายวิศวะ เป็นสายหมออะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องรับคะแนนภาษาอังกฤษน้องนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยพี่กิฟอยากจะให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวภาษาอังกฤษให้พร้อมเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจบค่อยมาเตรียมภาษาอังกฤษน้องๆจะสามารถเตรียมตอนที่น้องอยู่มหาวิทยาลัยตอนสุดท้ายเลย ถ้าเกิดสมมติอยากจะเรียนปริญญาโทเลย หรือว่าใครอยู่ม .5 เนี่ยก็เริ่มเตรียมได้แล้ว เพราะว่าข้อสอบ TOEFL เนี่ยมันเก็บได้ตั้ง 2 ปีนะคะ เตรียมตัวก่อนเนี่ยได้เปรียบกว่าแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะพี่กิฟเป็นกำลังใจให้ค่ะ